พระเอกหนุ่มหล่อกล้ามใหญ่แล้วก็ร้องเพลงได้ล่าสุดนะฮะคุณเด่นคุณก็พลิกบทบาทเป็นนักร้องแล้วก็แต่งเพลงเองด้วยนะฮะแล้วก็หลายคนแซวว่าโอ้โหเพลงนี้เนี่ยเอาชีวิตจริงมาแต่งหรือเปล่าเราก็พูดคุยกับเขาอาจจะตัวว่ายังไงเดี๋ยวไปฟังพร้อมๆมันนะครับ
ก็แต่งเองครับผมก็ได้เพื่อนมาร์คเพื่อนมาร์คมาช่วย produce ในในเรื่องของการทำดนตรีเหมือนรู้สึกว่าเราโหยหา puppy love อ่ะหัวใจมันเต้นตึกตักอ่ะหัวใจมันแบบกระชุ่มกระชวย ซึ่งแบบเราโหยหามันแล้ว ผมเชื่อว่าใครที่ได้มีโอกาสได้ฟังเพลงนี้ ผมว่า น่าจะสามารถดึงคุณกลับไปในช่วง puppy love ได้อาจจะคิดถึงใครบางคนในช่วงมัธยม เพลงมันทำหน้าที่ของมันแล้วครับ ต่อจากนี้ก็เป็นหน้าที่ของเขา เราก็อาจจะแบบไปขึ้นวิทยุไปโปรโมทเขาสักหน่อย ก็มีจริงๆก็ก็ก็เคยก็เคยแอบชอบเพื่อนอะไรเงี้ยผมเขียนเสร็จปั๊บผมโทรไปบอกเลย เนี่ย คิดถึงเธออยู่นะตอนเนี้ย ใช่นานมาแล้วนานมาแล้ว
ก็คือยังเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกัน
เป็นมิตรภาพที่ดีต่อกัน ไม่มีเลยครับไม่มีเลย ขออนุญาตเชิญชวนทุกท่านนะครับผมใครที่อยากมีโอกาสมี puppy love นะครับผมติดต่อเข้ามาได้นะครับผมคุณสมบัติไม่ไม่นอกใจครับ